สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่เพจรายการของ GHOST VARIETY นะครับผมวันนี้เรา จะพาไปเยี่ยมชม คุกแห่งนี้นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็คือว่าถูกปล่อยทิ้งร้างยกเลิกการใช้งานไปแล้ว เดี๋ยวผมมา เล่าประวัติกับสถานที่ฟังแล้วกัน เดี๋ยวเปิดอีกช่องทางได้เลยครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังยืนอยู่หน้า ประตูคุก แห่งหนึ่งนะครับผมเพิ่งเป็นคุกวันนี้คุกแห่งนี้มันโดนยกเลิกการใช้งานไปแล้ว คุกแห่งนี้นะครับผมบอกว่าเขาบอกว่าประวัติของสถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าอายุอาราคือเกือบ 100 ปีได้ ถูกสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ รายการของเราในวันนี้ครับซึ่งเราจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งต่อไปนี้ครับรายการเราจะเป็นการนำพาชมสถานที่รกร้างใครที่ชอบบรรยากาศที่มันรกร้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราไม่ได้มาเน้นว่าเฮ้ยคุณจะมาหาผีที่ต้องมีวิญญาณแต่ที่ถ้าที่ไหน มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานเราก็จะสอดแทรกใส่เข้าไปให้กับรายการนะครับผมซึ่งเราจะไม่ สร้างเรื่องหรือไม่มามุ้งโม้แต่คือเราจะสืบจากประวัติของสถานที่ที่มันมีจริงก็คืออาจจะมาเล่าสู่กันฟังแต่เราไม่ได้มาบอกว่าโอ้ที่นี่ต้องมีผีที่นั่นต้องมีความน่ากลัวอะไรคือเราก็ไปสัมผัสสถานที่รกร้างในเวลากลางวันกันนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ เรากำลังยืนอยู่ทางเข้าของคุกนะครับผม ซึ่งคุกแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างมา100 กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ซึ่งทุกวันนี้ บริเวณด้านใน หลายๆส่วนโดนทุบหรือทิ้งไปหมดแล้วเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยคือเขาต้องการสร้างบริเวณสถานที่เนี่ยให้เป็นสวนสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมทั้งหมดนะครับผมก็มีการรื้อถอนไปเกือบหมดแล้ว แต่ ยังมีเรือนไม้ ที่สร้างตั้งแต่สมัยยุคร.5 นั่นแหละครับเขายังหลงเหลือไว้อยู่ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าสถานที่ข้างในมันเป็นยังไงแล้วผมก็จะไปมาคุย กับประวัติสถานที่นี้เพราะว่า ผมเคยมาตั้งแต่สมัยมันยังไม่โดนทุบทิ้ง แต่ณบัดนี้มันโดนทุบเกือบหมดแล้วแต่ด้านในยังมีอยู่แต่ว่าที่เรายืนตรงนี้ก่อนเลยนะเห็นปะอันนี้คือ เมื่อก่อนอ่ะจะเป็นประตูเหล็กเลยนะประตูทางเข้าของคุกเลยนะคือใครโดนจับโดนอะไรมาเนี่ย จะเข้ามาตรงนี้ก่อนเลย แล้วให้มาดูกำแพงกันปะมาดูกำแพงกันดูความหนากำแพง นี่ ดูความหนาของกำแพงก่อน หนามากๆดูความหนาของกำแพง อิฐพวกนี้คือสมัยนี้คือไม่มีแล้วนะคือมันเป็นอิฐสมัยเก่าเลยนะ ความหนาความแรงหนามากๆ ดูความหนาของกำแพงนะโอ้โหสุดๆนะ แล้ว นี่นะครับเบื้องหลังของเรานับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรอยู่ <laughs> หรือจะเจออะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นรายการเกี่ยวกับพาเที่ยวชมกับสถานที่ที่มัน รกร้างแล้วที่เนี่ยคือมันเกี่ยวกับอิงประวัติศาสตร์เลยแหละ เพราะมันถูกสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วบอกว่าแรงงานที่สมัย ตอนนั้นอะที่เขาย้ายมาจากกรุงเทพแล้วมันย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็เอาแรงงานเนี่ยมาสร้าง สิ่งที่อยู่ชดชาชูตาของจังหวัดนะครับผม แล้วก็สร้างหลายๆอย่างคือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือเขาก็ใช้แรงงานของนักโทษนี่แหละมาสร้างนู่นรุมลุงนู่นสร้างวัดทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่างนะครับผม แต่ปัจจุบันเนี้ย มันถูกปล่อยทิ้งร้างเพราะว่าผมบอกก่อนว่าที่นี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคือว่าเนื่องจากว่าผู้คนที่เข้ามาเริ่มมีปริมาณที่มันเยอะขึ้น จนมันเกิดการแออัดเขาจึงต้องสร้างที่ใหม่ แล้วก็เลยต้องยกเลิกสถานที่ตรงนี้แต่ผมบอกก่อนว่า มันเป็นความเชื่อนะอย่างที่บอกเป็นความเชื่อว่า บางคนน่ะที่เกี่ยวกับ โดนตีตาว่าตัวเองอ่ะเคยทำผิดอะไรแล้วมีโทษเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่า เสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะไม่ได้ออกไปจนกว่าเขาจะรับโทษตรงนั้นทั้งหมดแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันโดนทุบทิ้งหมดแล้วแหละ ผมว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะกันว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไง เนี่ยนะให้มุมดูมุมขวานู่นนะครับเห็นไหม เห็นป้อมไหม นั่นคือกำแพง ของคุกนะครับผมนั่นนะตัวป้อม ดูเดี๋ยวดูทางเข้าดิ ขณะนี้นะครับ พวกก็โพเพนะ5 โมงกว่า บอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยสองข้างทางเนี่ยคือเป็นเรือนจำทั้งหมดเลยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือมันโดนทุบทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆมันโดนทุบโดนอะไรหมดแล้ว ก็เหลือก็แค่เห็นกำแพงของอาณาเขตของคุกแค่นั้นเอง บอกเลยทางเข้าอ่ะโอ้โหอย่างรก เดี๋ยวเดินไปกันไปเรื่อยๆ รกมากครับรกมากจริง เห็นไหมเราอันนั้นหอคอยอันนี้ก็คือเป็นที่นั่งพักชานพักที่ยังหลงเหลืออยู่นะ ของคุกแห่งนี้นะครับมันยังหลงเหลืออยู่ รกรกรกจริงๆรกมากรก เห็นแล้วเห็นเรือแล้วเห็นเรือแล้ว เนี่ย ยังเห็นอยู่นะ เนี่ยเราจะเข้าไปดูด้านในการคุกที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ หลังจากนี้นะครับเนี่ยครับ เป็นต้นไป ก็จะเป็นโซน ที่คุมขังที่ยังหลงเหลืออยู่ ที่ผมมองเห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเหลือแค่4โรงเรือนนะ ทางซ้ายและทางขวาเนี่ยยังเหลือแค่4โรงเรือน เมื่อก่อนด้านนี้นะครับผมบอกก่อนเมื่อก่อนด้านนี้ด้านขวามือเราเนี่ย มัน ตรงเนี้ยบริเวณนี้ผมจำได้เลยเมื่อก่อนมันจะเป็น โรงเขาเรียกว่า โซนรักษาคนไข้หรือโซนพยาบาลโซนอะไรพวกเนี้ย คือเมื่อก่อนตรงบริเวณนี้ก็ถือว่า มีการ เสียชีวิตเพราะว่าเรื่องเจ็บป่วยเรื่องอะไรแล้วแต่ก็คือที่เนี้ยโรงเนี้ยเขาก็มีความเล่าลือกันว่าที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วก็ถัดเข้าไปข้างในจะเป็นโรงอาหาร แต่ตอนนี้มันโดนทุบรื้อทิ้งหมดแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะดูรูปภาพบรรยากาศเก่ามันจะมีอยู่ในเพจของผมนะครับเพจ GHOST VARIETY อ่ะมีเก็บรายละเอียดของภาพเก่าๆไว้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในกันมา ตรงนี้ก็เบื้องต้นน่าจะเป็น ที่นั่งพักผ่อนนะครับก็คือเหมือนญาติหรือว่าอะไรก็แต่คือเป็นที่นั่งพักผ่อน อะไรก็แต่เพราะข้างหน้าเนี่ยคือเราจะเป็นลานกีฬา นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนลานกีฬามันคือเป็นที่สาธารณการของ คนที่อยู่พักอยู่ในโซนเนี้ย ก็จะเป็นตรงนี้คือที่ออกกำลังกายที่อะไรแล้วแต่ บรรยากาศมันครึมๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาโยนหัวโยนก้อยดีกว่าว่าเราจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี ผมให้ขวาเป็นหัวนะถ้าซ้ายเป็นก้อย ได้ขวา เราไปทางขวาก่อนก็ได้ ไป เนี่ยนะครับก็ ซ้ายกับขวา เราไปทางนี้ก่อนก็ได้ <laughs> แต่ผมว่ามันรู้สึกไม่ค่อยดีนะ เอางี้ให้เอาภาพให้เห็นรอบเลย360องศาเลย ยืนตรงกลางนี้แล้วก็ลองหมุนดูเลย ตอนนี้คือมีผมกับตากล้องเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลุยพิสูจน์ไป ที่ขวาก่อน บอกก่อนนะครับว่าอย่างที่บอกอาคารพวกนี้สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยนะ เสียวเหมือนกันนะ โอ้โห
ลูกกรงทั้งนั้นเลยนะ
ไป ลุย ต้องขอบอกก่อนว่า เสียงสวดมนต์ที่ได้ยินเนี่ยพอดีวันนี้เป็นวันพระ ช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะคือบริเวณนี้จะมีวัดอยู่ใกล้ๆครับ แล้วก็เขาก็จะมีเสียงคือสวดมนต์สวดเขาเรียกทำวัดเย็นน่ะ นี่นะ เรือนนอน แต่ตอนนี้ตัวเลขไม่มีหมดแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรบ้าง ก็คือ ยอดเดิมรับใหม่พ้นโทษส่ง ค้างส่งจำตวน นี่คือหมายคนหมายถึงว่าน่าจะเป็นแบบโทษหนัก ต้องใส่ตวนตลอดเวลา นะ แต่ว่าตัวเลขตอนนี้ผมว่าอยู่กันแออัดนะเพราะหลักสองนั่นเลยอ่ะ สองกว่าสองกว่านั่นเลยอ่ะ ค้างส่งเนี่ยคือว่าติดส่งที่ศาลอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนศาลอาจจะ ยังไม่พิจารณาคดีอะไรเงี้ยคือต้องค้างอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับข้างในน่าจะมืดแล้วจริงๆ เปิดสุดเลย แล้วผมบอกอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือเป็น เรื่องเป็นเกร็ดเป็นความจริงนะคือว่า คุกแห่งนี้ตอนที่นักโทษอ่ะได้ย้ายออกไปอยู่ที่สถานที่ใหม่นะครับเขาบอกว่า เพื่อเป็นมาตรการความปลอดภัย เขาจะไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติของใช้ส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ ติดตัวออกไป ตอนที่ผมมาใหม่ๆตอนที่มันยังไม่โดนทุบโดนรื้อนะผมก็คือจะเห็นหมดอะจดหมายรูปถ่ายของบรรดาญาติพี่น้องอะไรเขาต่างๆแม้แต่เสื้อผ้าหมอนทุกอย่างอะ คือพูดง่ายๆคือออกไปได้แต่ตัวคุณมาคุณเข้ามาแต่ตัวคุณก็ต้องออกไปแต่ตัวเพื่อป้องกันเรื่องยาเสพติดเรื่องอาวุธเรื่องอะไรต่างๆที่จะออกไปจากที่นี่หรืออะไรก็แล้วแต่ คือจะบอกว่า สิ่งที่เป็นความทรงจำเขาทุกอย่างเขาจะโดนทิ้งไว้ที่นี่ เดี๋ยวเบื้องหลังทุกคนเข้าไปคุณจะเห็น เข้าไปเลย เป็นไง เนี่ยคือข้าวของเครื่องใช้เขาทั้งหมด คือโดนทิ้งไว้ที่นี่หมด เห็นไหม ไม่ว่าหมอน ผ้าห่มเสื้อผ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่มีสิทธิ์เอาออกไป ทุกอย่างจะถูกทิ้งไว้ที่นี่หมด ไม่ว่าจดหมายรูปถ่ายของครอบครัวอะไรแล้วแต่ บางคนก็อาจจะติดเนื้อติดมือไปได้แต่ว่าที่ผมเคยเห็นมานะ จดหมาย รูปถ่ายครอบครัวอะไรเนี่ยโดนทิ้งไว้ที่นี่หมด แต่นี่ด้วยความกาลเวลาอาจจะมีสูญหายไปบ้างมีอะไรไปบ้างนะครับเนี่ยเขาบอกว่าที่หลับที่นอนหมอนมุ้งทุกอย่างเนี่ยโดนทิ้งไว้ที่นี่หมด และนี่คือสิ่งที่ คนคุกอ่ะเขาเรียกอะไร เป็นสิ่งที่แบบบันเทิงใจเขาทำได้คือดีที่สุดคือเนี่ยก็คือเป็นรูปพวกเนี้ย รูปดารารูป ของผู้หญิงสาวอ่ะ ก็คือเป็นสิ่งได้แค่เนี้ยที่ตัวเองบันเทิงใจ เนี่ยมีได้แค่นี้แหละ สิ่งที่เขาที่จะบันเทิงใจได้เขาก็จะเอาพวกนี้มาแปะมาไว้ดูแก้เหงาของเขา ตรงนี้น่าจะเป็น หิ้งพระนะ เดี๋ยวดูรอบ เดี๋ยวไปดู ตรงโซนที่ เวลา ผมบอกก่อนว่าแม้เวลาคุณปลดทุกข์ คุณก็มีเวลาส่วนตัวนะ คุณปลดทุกข์หรือคุณถ่ายหนักถ่ายเบาก็แล้วแต่ คุณต้องอยู่ในสายตาของทุกคนที่อยู่ในนี้ มันทรมานไหมล่ะ มา เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยผมให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ซองจดหมายทั้งนั้น ข้างในมีจดหมายอะไรนะครับผม นี่เห็นไหมผมให้ดูว่าทำไม จริงไหมนี่ แต่เราให้ดูเยอะไม่ได้อันเนี้ยคือ
ลองอ่านหน่อยแล้วกันครับ
เนี่ย
ลายมือสวยนะครับ
อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นคนที่ส่งเข้ามาจากข้างนอก บอกว่า สวัสดีค่ะพี่คิดถึงจัง ยังจำน้องได้ไหม ไม่เจอกันนาน เลยนะ หลังจากนี้ น้องจะ ทำงานหรือทักอย่างเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้แม่ของพี่อ่ะป่วย แต่หนูอ่ะคอยดูแลให้อยู่ไม่ต้องห่วง พ้นโทษเมื่อไหร่เราคงได้เจอกัน เนี่ย อะไรแล้วแต่เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องคดีความที่เขา ได้ทำไว้นะครับแต่
ลายมือสวยนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะลายมือค่อนข้างสวยเลย
อย่างที่บอกว่าตอนย้ายไปอ่ะ ทุกคนเนี่ยต้องทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่หมด ความทรงจำตัวเองเรื่องราวของตัวเองต้องโดนทิ้งไว้ที่นี่หมดห้ามนำติดตัวออกไป มันไม่ได้โหดร้ายคือว่ามันเป็นเหมือนมาตรการความ ปลอดภัย เพื่อกันที่การที่ว่าจะพกสิ่งอะไรก็แล้วแต่ออกไปแล้วไป ไว้กับสถานที่ใหม่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต มีไฟฉายผมขอยืมไฟฉาย ใช้ไฟอันนี้ช่วย ด้วย เพราะมันเริ่มมืดแล้วนี่ก็ถือว่ามืดนะ นี่ ที่ผมจะบอกทุกคนก็คือ อย่างที่บอกอ่ะเนี่ยคือตรงเนี้ยคือทุกคนนอนอยู่นะทุกคนนอนอยู่ คุณจะปลดทุกข์อะไรก็แล้วแต่ คุณก็ต้องอยู่ในสายตาของทุกคนไม่ว่าจะขี้จะเยี่ยว เนี่ยให้กล้องดูเลยนี่ แม่นี่อันนี้คือ แต่ละช่องนี่คือ ส้วม คืออย่างที่บอกอะ เวลากูปวดท้อง อันนี้ยังดูดีก่อนนะแต่เดี๋ยวไปดูทางโรงอื่นอะหนักกว่านี้นะ ปวดท้องเพื่อนนอนกันเต็มเลย กูก็ต้องมานั่งแบบ ตดปูดปาดปูดปาดเพื่อนก็นอนอยู่กันเต็มไปหมดเงี้ย คิดเอาสภาพแล้วกันว่ามันทรมานอึดอัดขนาดไหน คนที่ไม่เคยมาหรือคนมึงติดครั้งแรกจะรู้สึกแบบ ขี้เยี่ยวไม่ออกเอาพูดแค่นั้นว่าขี้เยี่ยวไม่ออก คือเนี่ยในอารมณ์นี้เลยคือคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะอุ้ยคุณต้องไปเข้าห้องน้ำส่วนตัวคุณไม่มี คุณเข้าเรือนนอนแล้วคุณต้องอยู่เรือนนอนคุณไม่มีสิทธิ์ออกไปเดินเพ่นพ่านหรือไปทำจุดอื่นแล้วคุณก็ขับถ่ายกันอยู่ตรงเนี้ย คุณท้องเสียมาตดนู่นนี่นั่นเพื่อนฝูงคุณได้รับกลิ่นหมด นี่นะครับคือความทรมาน
เคยได้ยินแบบว่าถ้าพวกที่เพิ่งเข้ามาใหม่จะโดนบีบให้ต้องมานอนอยู่บริเวณ
ใช่ด้านนี้ใช่ใช่
ซึ่งก็น่าจะจริงนะเขาดูสิ เนี่ยเป็นแรงสุด
นี่คือพิเศษสุดของเขาอันนี้น่าจะชอบรถแต่งด้วยแต่ก็จะมีลูกสาวๆของเขาเห็นไหม ก็จะมีลูกสาวๆน่ารักน่ารักของเขาก็คือเป็นมุม มีความสุขอ่ะพูดง่ายๆแต่ด้านบนก็จะเป็นรูปพระเห็นไหม มีพึ่งมีพระมีอะไรไหว้ทุกคนก็ยัง
อยากจะรู้ลูกกรงมันหนาไหมคุณสามารถเคาะได้ไหมครับ
ความหนาหรอ อันนี้มันไม่ใช่เหล็กอะ แต่ดูความหนาดิ เท่ากับนิ้วผมเลยนะความหนาดูดิ เนี่ยความใหญ่นะ
มันไม่กลวงด้วยใช่ไหมครับ
แข็ง ไม่กวงเหล็กตันๆแข็งแรงแข็งแรง นี่คือแค่ ชั้นล่างก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนกัน แค่นี้เราก็รู้สึก เรามาอยู่เองแป๊บๆนี่รู้สึกอึดอัดแล้ว
ประเมินจากสายตา พอตัวเขานอนกัน ในโถงเนี่ยน่าจะมากี่คนว่าดูจากตรงนี้น่าจะเป็นร้อยเลย
300ยังมีบางทีเขาบอกว่า500-600เนี่ยประมาณ300เนี่ยต้องอยู่ให้ได้ คืออย่างที่บอกอะถ้าเป็นขาใหม่มา ต้องนั่งเนาะนั่งหลับนอนไม่ได้ แล้วก็คือการนอนก็คือก่ายกันไปก่ายกันมา หดหู่นะ อย่างที่บอก เราอย่าทำผิดก็ดีกว่า เดี๋ยวเราไปชั้น2กัน โอ้ดูดิต้นโพขึ้นกลางตึกเลย อัน ช่องนี้นะครับเขา ถ้าคุณมองผิวเผินน่ะ อาจจะเป็นเหมือนความรู้สึกเหมือนช่องเก็บของนะ แต่ที่ผมทราบมาอันนี้คือ คุกมืด คุกมืดคืออะไรคือเป็นคุกก็คือว่าขังแบบคนกระทำผิดทะเลาะกัน มีปัญหากันในเนี้ย คุณก็โดนจับเข้ามาอยู่ในนี้โดยวิธีการของคุณ คือมันจะเป็นปิดทึบมันจะมืดหมดแล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะมันยืนไม่ได้ คุณต้องนั่งกันอยู่ในเนี้ยนั่งนอนนั่งนอนไม่สามารถเดินไม่สามารถยืนได้มันทรมานแค่ไหนความรู้สึกของคนดิคิดดิ อยู่ในช่องแค่เนี้ย
โอ้โหสูงยังไม่ถึงเมตรเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม เข้าไปเนี่ยแค่เนี้ย คือพูดง่ายระดับแค่เนี้ย คุณทำได้คือคุณแค่นั่งอยู่ในเนี้ย คือก็จะใช้ลงโทษคือแบบทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหากันหรือว่าประพฤติไม่ดีก็จะโดนแยกมาแล้วก็ ขังอยู่อย่างนี้ นะครับ มันจะมีตรงโรงเก่าๆอ่ะมันโดนรื้อไปแล้วแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะใช่เป็นที่เป็นคุกมืดเหมือนกันเพราะอันนั้นอ่ะจะมีที่นั่งเลยตรงโรงเก่านู้นมันจะมีที่นั่งให้เห็นเลยว่าแต่เนี้ยมันผุพังหมดแล้ว คืออย่างที่บอกอ่ะคุณต้องอยู่ในเนี้ยนั่งทำอะไรไม่ได้เลย และอย่างที่บอกหลายเคส รับไม่ได้ ฆ่าตัวตายแบบนี้ก็มีอยู่เยอะนะ เขาบอกว่า อย่างเงี้ย บางทีก็เอาเสื้อตัวเองอะผูกคอตาย กางเกงตัวเอง เขาก็เลยให้ถอดเสื้อผ้าออกให้เหลือแต่กางเกงในเข้าไปอยู่ในนี้ สุดท้ายก็เอากางเกงในตัวเองเนี่ยผูกคอตายนี้ได้ คือมัน ถ้าเป็นความเชื่อก็เหมือนตัวตายตัวแทนแต่ว่าเป็นความจิตวิทยาคือเหมือน คนเรามันอึดอัดมันท้อแท้หรือมันเครียดอ่ะมันก็คิดสั้นอะไรได้นะครับ อันนี้คือเป็นคำบอกเล่าของผู้คุมเมื่อก่อนที่เขาเคยเล่าให้ฟังเนี่ยว่า คุกมืดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบกดดันที่สุด บางคนรับไม่ได้ถึงกับฆ่าตัวตายก็มี นะครับ ไป ต้องระวังหน่อยครับตรงนี้มีร่องรอยของที่มันผุ แต่ไม้บางอย่างคือไม้เขาบอกเมื่อก่อนมันคือไม้แทบจะเป็นไม้สักหมดเลยนะ มันมีร่องรอยผุไปบ้าง บรรยากาศข้างบนบอกเลยว่า น่ากลัวกว่าข้างล่าง
ชี้ดูหลังอื่นๆนะครับว่าข้างบนหลังอื่นเป็นยังไงบ้าง
มีใครยืนมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสียงเบา ต้องขอโทษด้วยครับบางทีผมห่างตัวโทรศัพท์ไปอ่ะ ยังไงก็ต้องเข้า <laughs> มาใกล้กันหน่อย เห็นปะก็คือ
เย็นนะครับค่อนข้างเย็นนะครับข้างนอก
แต่ข้างในดิ
แต่ข้างในอบอ้าวแล้วนอนรวมกันกี่ร้อยคนจะหายใจออกเลย
ไปเข้าไปดูในกัน อาจจะ ตากล้องต้องประชิดหน่อย
ได้ครับ
<laughs> บอก TikTok เสียงมันเขาได้ยิน <coughs> นี่เห็นไหมไม่ต่างกับข้างล่างเลย เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ ทั้งภาพสว่างพอไหมโอเคไหมโอเคโอเคเห็นอยู่ต้องเปิดไฟฉาย
เสาเป็นเสาปูนเสาไม้
เสาไม้ครับ เป็นเสาทั้งต้นนะ เนี่ยเสาทั้งต้นเลยนะยาวลงไปข้างล่างเนี่ยคืออย่างที่บอกมันถูกสร้างในสมัยร.5คือถ้าสมัยเนี้ยมันหาไม่ได้หรอกเสาที่เป็น ทั้งต้นแล้วยาวขนาดเนี้ย เผื่อว่าคือบางทีก็เหมือนมันเรียกอะไรไม้ตะเคียนไม้อะไรพวกเนี้ย สักทอง
แล้วทำไมคือมีใครมาโรยตัวลงมานี่ไต่เสาลงมานี่น่ากลัวสูงสูงเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราพา เดินดู เห็นไหมครับทุกอย่างเสื้อผ้า สภาพข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องถูกทิ้งไว้ที่นี่หมด
ที่เราให้มาดูกลางวันก่อนแล้วก็ดูอากาศแล้วค่อยมากลางคืน
แต่เราไม่มาดีกว่า
กลางวันก่อนว่าเป็นยังไง
คือบอกก่อนว่าอย่างที่บอกอะอยากให้เข้าใจว่า ของเราเนี่ยคือเราจะมา สำรวจใน สถานที่รกร้างแต่เราไม่ได้บอกว่าสถานที่นั้นต้องมีผีมีนู่นมีนี่เราไม่ได้มาอิงอย่างนี้คือเราอยากพามาเที่ยวชม สถานที่ที่มันรกร้างอะไรแต่ถ้าคนชอบแนวนี้คือก็จะสำรวจไปด้วยกัน แต่ถ้าสถานที่อย่างนั้นมันมีประวัติเรื่องเล่าอะไรเราก็จะเสริมเล่าฟังคุยกันฟังว่าตรงนั้นมันมีอะไรยังไงนะครับอยากให้เข้าใจกัน เราเหมือนกับเรามาเที่ยวกันอะ นี่โอ้โหนี่มีสอสีด้วย อันนี้แนว แบบ XX หน่อยนะ การ์ตูนแบบ AV อันนี้เหมือนอ๋อผ้าห่มผมดูว่าจีวรนะ
แถวปริมณฑลครับผม ก็มาให้ดูครับตอนกลางวันเท่านั้นเองก็ต้องขออภัยที่มาทีไม่ทันได้ตอบนะครับ
ครับผมพอดีว่าเรา อัดเทปด้วยอะไรด้วยครับมันก็เลยจะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตขอประวัติโดยสรุปย่อๆอีกสักทีหนึ่งครับว่าที่นี่คือ
ชมบรรยากาศ